พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าคนทำกรรมอย่างไรได้กรรมอย่างนั้น การกล่าวเช่นนี้พระองค์กล่าวว่าการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย การทำที่สุดแห่งกองทุกข์ก็จะไม่มีปรากฏ ส่วนใครที่กล่าวว่าคนทำกรรมเช่นไรย่อมเสวยผลของกรรมนั้น อย่างนี้การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์นั้นย่อมมีได้ ช่องทางที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์นั้นก็มีปรากฏเช่นกัน ภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมแม้เพียงประมาณน้อยบางคนทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปสู่นรกได้ บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บางคนทำแล้ว กรรมนั้นไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย ภิกษุที่ได้ฟังอยู่ก็งงว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ในเมื่อคนบางคนนั้นทำกรรมเหมือนกันแต่ทำไมถึงได้ผลแห่งกรรมไม่เหมือนกัน ก็เพราะบุคคลนั้นมิได้อบรมกาย ศีล จิต และปัญญา คุณความดีจึงน้อย จึงเป็นผู้มีใจคับแคบและใจหยาบ ซึ่งมีปกติอยู่เป็นทุกข์ด้วยเหตุอันเล็กน้อย บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลชนิดนี้ทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปสู่นรกได้ บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกัน บุคคลทำแล้วไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย ก็เพราะบุคคลนั้นเป็นผู้มีกาย มีศีล มีจิต มีปัญญาได้รับการอบรมแล้ว มีคุณความดีมาก เป็นผู้มีใจกว้างขวาง มีปกติอยู่ด้วยธรรมอันหาประมาณมิได้ บาปกรรมแม้ประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บุคคลนั้นทำก็จะไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย พระองค์ก็ทรงอุปมาให้ภิกษุฟังต่อว่า การใส่เกลือลงไปในถ้วยน้ำเล็กๆหนึ่งก้อน น้ำนั้นเมื่อดื่มกินแล้วจะมีรสชาติเค็มไม่น่าดื่ม เพราะเกลือก้อนนั้นใช่หรือไม่ ภิกษุก็ตอบพระพุทธเจ้าว่าเป็นเช่นนั้นพระเจ้าค่ะ เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่าน้ำในถ้วยนั้นมันมีน้อย มันจึงเค็มเพราะเกลือก้อนนั้น แล้วถ้าเราใส่เกลือก้อนขนาดเดียวกันนั้นลงไปในแม่น้ำคงคา น้ำในแม่น้ำคงคานั้นจะกลายเป็นน้ำเค็มดื่มไม่ได้ เพราะเกลือก้อนนั้นหรือไม่ หาไม่ได้เลยพระเจ้าค่ะ เพราะเหตุอะไรหรือ ภิกษุก็ทรงทูลตอบพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า เพราะเหตุว่าน้ำในแม่น้ำคงคานั้นมีมาก น้ำนั้นจึงไม่เค็ม เพราะเกลือก้อนนั้นพระเจ้าค่ะ ฉันนั้นนั่นแหละ ภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลบางคนทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเข้าไปนรกได้ ส่วนบาปกรรมประมาณน้อย อย่างเดียวกันนั้น บางคนทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย